การที่ผมยอมแต่งงานกับคุณนุชเพื่อใช้หนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องน่าอายมากพอแล้วนะครับแม่ แม่ยังจะให้ผมขายศักดิ์ศรีเพื่อเปลี่ยนเจ้าหนี้มาเป็นโสมอีกคนหนึ่งเหรอครับ นี่เหรอครับ สิ่งที่แม่กับโสมบอกว่าจะช่วยผมอ่ะ มันยิ่งทำให้ชีวิตผมตกต่ำลงมากไปอีกอ่ะ เพราะผมต้องวนเวียนอยู่กับการใช้หนี้ไม่จบไม่สิ้นแบบเนี้ย
แต่วัดทำไมแกถึงดูถูกตัวเองแบบนี้ ในเมื่อแกกับหนูโสมเนี่ยก็เป็นเหมือนคนคนเดียวกันแล้ว การที่เมียจะมีน้ำใจช่วยผัวมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แล้วหนูโสมกับยายนุชก็นิสัยไม่เหมือนกันหนูโสมเขารักและให้เกียรติแกขนาดเนี้ยแกมองไม่เห็นเหรอ
ใช่ค่ะคุณแม่ โสมรักคุณมาก คุณก็น่าจะรู้นะคะ
คุณรักผมจริงๆเหรอครับ ผมว่าคุณอยากทำเพราะอยากเอาชนะคุณนุชมากกว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมก็เป็นแค่ผู้ชายที่เป็นเครื่องมือของผู้หญิงสองคนที่อยากจะเอาชนะกัน โดยที่มีเงินกับตัวผมเป็นประกันแค่นั้นแหละครับแม่